ก็จะมาแนะนำ map อีกแล้วนะครับ ซึ่ง map นี้นะครับ มันชื่อว่า Box Siege Defense นะครับ ขอเล่าก่อนว่า map นี้มันเป็นไงก็คือ มันจะมีค่า point แล้วก็ อันนั้นจะเป็น อันนี้ก็เป็นล็อบบี้นะจะต้องเข้าลิฟต์ หลังจากนั้นอ่ะ มันก็จะให้เราเลือกตัวละครพวกนี้ ซึ่งตัวละครผมก็เกือบจะ unlock หมดแล้ว เกมมันก็มีประมาณนี้แหละ ซึ่งเราต้องเอาตัวละครไปต่อสู้กับพวกบล็อก toilet นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันเลยนะครับ เพราะ มันเกมนี้มันเข้าใจง่ายอยู่นะครับ ไปดูเลย นี่นะครับ เราก็ต้องเข้าลิฟต์แล้วก็รอ แนะนำว่าอย่าไปเล่นกับคนอื่นนะครับ ถ้าคุณโปรแล้วอะ งั้นเดี๋ยวเขาพาคุณเล่นไหนยังไง เกมนี้ต้องเลือกโหมดด้วยยังไง ออก มาคนเดียว แป๊บนึงบอกเขาก่อน คนเดียว ก็รอเลยนะครับ รอให้ลิฟต์มันลงไป ตัวละครก็มีมากมายเลยนะครับ แต่ผมปลดล็อกตัวธรรมดาเกือบจะหมดแล้ว เหลือแค่ตัวไททัน ไปละ เรียบร้อย ต่อจากนี้จะเป็นของจริงที่เราจะได้เห็นในเกม ซึ่งมาก่อนตอนแรกมันก็จะให้เราเลือกแมปนะ เบลด แพลตนี่ก็คือมันจะเป็นพื้นที่ว่างๆ แล้วก็จะเป็น เรียบๆเลย แล้วก็ default map ก็คือจะมาจากอัปเดตล่าสุด classic map ก็คือจะมาจากวันเก่าๆ วันเก่าๆที่ผมหมายถึงนี่ก็คือ สมัยก่อนแบบนี้ มันโดนแบนไป และนี่ก็ทำให้เหมือนวันเก่าๆ Desert Map จะเป็นแมปทะเลทรายเลยนะ ก็ผมขอเลือก Desert Map แล้วกัน แล้วมันก็จะให้เราเลือกตัวละครนะครับ วันนี้ผมขอเลือกเป็น กิจเทสโคปแล้วกันนะครับ เพราะตัวนี้มันโกงดี ปึ๊บ นี่นะครับ บางตัวมันจะมี skill ให้ใช้ด้วยนะครับ อย่างตัวผมนี่ก็จะมี skill heal แล้วก็ อมตะชั่วคราว มี skill แบบ ดูได้เท่เต็มหมดเลย เดี๋ยวผมค่อยไปแนะนำให้ดู ก็ มือใหม่แนะนำว่าให้เลือกโหมด siege นะ แต่ถ้าเริ่มโปรแล้วก็เอา Endless ไปเลย แต่เอาไปเอา Endless hard mode นะ เกมนี้ถ้า hard มันจะแบบว่าเหมือน nightmare เลย เดี๋ยวผมต่อสู้ให้ดู แต่ละตัวมันจะมีอาวุธไม่เหมือนกัน แต่นี่คือผมเป็นนินจา telescope นะ เนี่ยนินจา telescope มันก็จะเท่หน่อย มีนินจา attack แล้วก็ flamethrower อันนี้คือผมไปเติมมานะครับ เติมมานานแล้ว จึ๊บนี่ไง เดี๋ยวลองใช้ skill ให้ดู อันนี้ก็คือ dash ตัวที่อยู่ใกล้ๆก็จะตาย แล้วก็ Y5 นี่ก็คือ จะเป็นการใช้พลังจิต เดี๋ยวใช้ให้ดู มันจะเป็นการล็อกให้ดูนะครับ ตาย มานี่ ถ้าคนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่มันก็จะยากหน่อยนะครับ แต่อันนี้คือผมเติมด้วยไง มันก็เลยจะง่าย มากๆ ผ่านไป4 นาทีแล้ว ก็มันจะมีเป็น wave ๆนะ แล้วก็จะมี stamina กับเลือดด้วย เรื่องตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ stamina มันใช้แต่เลือดนะ แล้วก็ตัวนี้โคตรโหดเลย อวยของตัวเองมากเลย ว่ามันโหด จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะ แค่มันมีเกราะโคตรหนา ยังมี skill เพิ่มเลือดอีก นี้ก็มีโหวต end game แล้วก็ปลูกผักด้วยนะ คือถ้าคุณเล่นเล่นแล้วแบบคิดว่ามันง่ายเกินคุณก็มาทำอะไรเพลินๆได้นะ เฮ้ย เยอะเกิน อ้อลืมบอกไปมันมีไจแอนกับซูพีมด้วยนะ มันจะเปรียบเสมือนบอสเลย ผู้อย่างอ่ะ นี่แน่โดนไปเลย แต่มันก็ตายนั่นไง นี่ไง อ๋อ ตัวนี้บินได้ด้วย บิน บินแล้วโคตรแหลกเลย จื้อ หยุด บินแล้วมันหยุดยากมาก เกมนี้ถ้า เล่นกับเพื่อนโปรดของคุณอ่ะ แล้วเขาเลือกโหมดเดียวกับคุณอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำเกมเหมือนเดิม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้นะครับ ถามว่ามันสนุกจริงไหม สนุกจริงดีครับ เมื่อวานผมเล่นกับเพื่อน โคตรสนุก เฮ้ยกิว นั่นไงอยู่นั่น นี่นะ อ๋อลืมบอกไปเกมนี้มันมี AirDrop ด้วยนะ มันจะหล่นขึ้นมาเรื่อยๆเลย แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นมันหล่นนะ ถ้ามันหล่นมันจะเห็นเป็นสีฟ้าทะลุกำแพงเลย เนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็น นี่ไง โอ้โอ้โอ้ บิน ตืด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 หยุด หยุด โหตัวนี้โหดมาก ถ้าเริ่มเล่นใหม่ๆเพราะว่ามันต้อนตัวเก่ง โอ้ไม่บอทตาย เกมนี้มันเสกของได้ด้วยนะแล้วก็มีอาวุธให้ซื้อ เลกันอันนี้แนะนำเลยแต่ต้องผ่าน hard mode อันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ stun gun มีประโยชน์ถ้าเพื่อน โดนปรสิตควบคุมอ่ะ ผมซื้อมา นอกจากจะ stun แล้วยังทำให้เพื่อนหายโดนควบคุมจากปรสิต เอ้าหายไปไหนไม่เป็นไร ต่อสู้ เนี่ย ผมปิดเสียงเกมไว้ลืมบอก เพราะเกมนี้มันมีเพลง เดี๋ยวผมค่อยใส่เพลงของผมเอง หรือไม่อาจจะไม่ได้ใส่ก็ได้ ทำไมมันไม่โดน เดี๋ยวพยายามวันช็อตให้ดู ตาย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  ชุบชุบชุบ นี่ไงอ๋ออ่านมา8 นาทีแล้วโอเค นี่ ดูดไป เอ้า Cameraman ตายอีกแล้ว ไป telescope ดิ เกมนี้ เขาเลี่ยงลิขสิทธิ์แน่เลย เปลี่ยนจาก Cameraman เป็น telescope ก่อนหน้านี้มันก็เป็น Cameraman ปกตินี่แหละ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น telescope ไป โอ้โห โคตรเยอะเลย เยอะมากๆอ่ะ เอ้ยไม่จริงไม่จริงอย่าเพิ่งค้าง อย่าเพิ่งค้าง อ๋อพาราสิตบล็อกนี่ ตายโดนยิงไป มันเสก ตัวมาช่วยเราได้ด้วยนะ ตอนนี้ผมมีเหรียญ21ก็ เสกตัวนี้มาแล้วกัน ตัวดีๆหน่อย นี่เสกมาแล้ว2ตัวเลย แต่เราต้องระวังมันโดนควบคุมด้วยนะ เพื่อนเนี่ยโดนควบคุมนะ ถ้าตัวล้ำโดนควบคุมแล้วมันจะดึงปรสิตออกยากมาก โอ้ยโดนยิงแล้ว โอ้บอกว่าอย่าโดนควบคุมไง โอ้ไม่นะ จะ เนี่ยดูดิมันดึงปรสิตไม่ออก ตายเลย โอ้โหตัวเริ่มเยอะขึ้นนี่เว็บ14ใช่ไหม โดน ตายเป็นหมู่ ทำไมตัวมันเยอะจัง ก็คือยิ่งเวฟเยอะตัว บล็อกมันก็จะเยอะขึ้นนะ KBD บล็อก KBD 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 โอ้โหไม่นะ ถ้าผมตายตอนนี้คือแบบว่าเริ่มใหม่หมดเลยนะ เอาไปสิ2 นาทีแล้ว ก็ อย่าลืมผมอยากจะบอกว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยถ้าไม่อยากพลาดช่องดีๆที่ ลงคลิปเทพทุกวัน แล้วก็ถ้าอยากให้ผมลงคลิปอะไร หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ผมไม่ คิดไม่ออกแล้วว่าจะลงคลิปอะไรดี คุณก็ต้องมาโหวตในคอมเมนต์ โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ